เป็นไงมั่ง ไม่คิดว่าผมจะกลับมาเสียนะ ก็ขอประทานโทษด้วยที่สองอาทิตย์ที่แล้วเอ่อผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า ครับ ยุ่งกับโปรเจกต์นี่แหละครับเอ่อสำหรับใครก็ตามที่อยู่ในนี้ผมก็น่าจะรู้นะว่าผมจัดกิจกรรมแบบนี้ เอาเอาง่ายคือจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาแบบที่ผมสร้างเองนี่แหละซึ่งที่ผมหายไปสองอาทิตย์ก็ ก็มีเหตุผลอย่างนี้แหละซึ่งวันนี้สำหรับเอ่อใครก็ตามที่เอ่อเก็บ cubie ไม่ครบก็ สามารถดูคลิปนี้ได้เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปเฉลยแต่แค่ว่าจะไม่มีรางวัลให้นะ โอเคมาเอา cubie อันแรกจะสังเกตได้ง่ายมาก ซึ่งเออทุกคนสามารถมาเก็บตรงนี้ได้แล้วทุกคนจะได้ cubie ฟรี เป็นหนึ่ง batch ส่วน cubie อันที่สอง Q หรือ cubie แมว จะอยู่หลังฟางตรงใกล้ๆกับ บ้านไม้ตัวนี้ ซึ่งทุกคนสามารถไปเก็บได้ cubie อันที่สาม ไม้ต้นใดสักต้นหนึ่ง ที่ แหละจะมันจะมีเอ่อ เอ่อ ลูกแอปเปิล <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเรียกดีว่าลูกแอปเปิลได้ไหมเพราะมันเหลี่ยม ส่วน cubie อันที่สี่จะอยู่ตรงลัทธิจานประหลาดนั่นแหละครับ คือถ้าเราแบบมองดูผิวเผินมันอาจจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่ให้ดูตรงนี้ครับ อีนี่เป็นเหลี่ยม ซึ่งทุกคนสามารถไปเก็บได้นะครับ cubie ตัวที่ห้า หรือ cubie ปลา ถ้าทุกคนสังเกตแบบผิวเผินอาจจะมองไม่เห็นว่าแบบอันไหนเป็น cubie แต่ถ้าทุกคนมองดูดีๆ ปลามันจะหันไปทางทิศทางเดียวกันและทิศทางที่ว่าก็คือ Killer Fish cubie ตัวที่หก King of the Hill ก็ถ้าใน map คุณเห็นเอ่อภูเขาที่ให้คุณแบบ obby ตรงนี้ ก็พยายาม obby ให้ผ่านนะ cubie ตัวต่อไป cubie Money ก็ถ้าเราแบบมองดีๆเราอาจจะแบบไม่เจอมันใน map แต่ถ้าเราแบบลองปีนบันไดมาตรงนี้ แล้วลองหันหลัง มาอยู่ตรงนี้ทุกคนสามารถมาเก็บได้ส่วน cubie ตัวต่อไปจำไม่ได้ว่าตัวที่เท่าไหร่แล้วแต่ว่า เอ่อมันอยู่ตรงอยู่ตรงโซน Retro World ซึ่งทุกคนต้องปีนบันได ที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ย ไปถึงข้างบนสุดซึ่งตรงนี้จะมี cubie Floppa อยู่ซึ่งทุกคนสามารถไปเก็บได้เหมือนเดิม แต่ถ้าสังเกตดีตรงนี้จะมีกุญแจ ซึ่งจะเอาไว้ใช้สำหรับ cubie ตัวต่อไป cubie ต่อไป Mega Obby ก็ตรงหลังบ้านนี่จะมีทางมาอยู่ซึ่งทุกคนสามารถมากระโดด obby เพื่อมาเก็บมันได้ ซึ่ง obby ก็ จะค่อนข้างไกลเป็นพิเศษ ซึ่ง มันจะอยู่บริเวณ ตรงนี้ ถ้าบนบ้านข้างบนนั้นมีกุญแจสีเหลือง ตรงใกล้ๆพุ่มไม้นี่ก็มีกุญแจสีเขียว ซึ่งมันจะไว้ใช้สับตัว cubie หลักหรือตัวที่อยู่ในปกเกม ซึ่งจะอยู่ตรงหลังพุ่มไม้ตรงนี้ที่เป็นทางเข้า และถ้าสังเกตดีๆ เราจะขาดกุญแจอันหนึ่ง ซึ่งเราต้องได้ cubie อันหนึ่งก่อน เราถึงจะได้กุญแจอันนี้มา เอ่อ cubie ตัวต่อมา คุณต้องไปยืนตรงสะพานตรงนี้ในช่วงเวลาที่ถึงใกล้ถึงตีสาม ซึ่งต้องย้ำว่าต้องเป็นคืนแรกเท่านั้นนะ เพราะว่า ไอ้เจ้า cubie อันนี้มันจะมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น <laughs> เอาจริงมันไม่ใช่หรอก คือเราเราต้องขึ้นไอ้ตรงนี้ไปเพื่อไปเอา cubie ซึ่งถ้าเราเก็บได้แล้วก็ให้เรา กระโดดลงไปเลย แต่ต้องกระโดดลงไปในตอนที่เออเรายังไม่มีของหรือยังไม่มีไอเทมอะไรนะ เพราะว่าถ้ามีก็ หาย cubie ตัวต่อไป Miner cubie ซึ่งคำใบ้จะอยู่ตรงกระท่อมตรงนี้ คำตอบของถ้ำที่มืดมิด คือแสงไฟกระพริบที่อยู่ใกล้คุณ ซึ่งแสงไฟกระพริบที่ใกล้ที่สุดที่คุณสามารถหาได้ ก็คือไฟจากบ้านหลังนี้ ซึ่งถ้าใครเก็ตพอ ใช่ครับ นี่คือรหัสมอส มอสแสง <coughs> เนื่องจากนี้วันนี้เป็นคลิปเฉลย เพราะฉะนั้นรหัสของมันก็คือ แปดศูนย์ศูนย์แปด อืม ซึ่งถ้าเราได้รหัสแล้วให้เราเดินไปตรงมุมแมปเพื่อที่เราจะได้เข้าถ้ำไป แต่ก่อนที่ผมจะพาไปใส่รหัส ผมจะพาทุกคนมาดูตรงนี้ก่อน นี่ ใช่แล้ว เพราะตรงนี้มันอาจจะมี เพราะตรงนี้มันจะมีประโยชน์ในภายหลัง และถ้าเราได้ Miner cubie แล้วตรงนี้จะมีกุญแจขาว ซึ่งเราสามารถใช้ตรงนั้นได้ แต่ก่อนที่เราจะไปเอา cubie หลัก เอ่อ ตรงระหว่างทางออกจะมีเสาแยกตรงนี้ ซึ่งเราเอ่อแยกมาทางนี้ เพื่อที่เราจะไปเอา cubie อีกอันหนึ่งที่อยู่ในถ้ำ และ cubie นั่นก็คือ
ถั่ว
ใช่ มันอยู่ในนี้ได้ยังไง ผมก็ไม่รู้ เป็นคนสร้างแบบเองแท้ๆยังไม่รู้เลย แต่มันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะตรงป้ายนี่ เขียนว่า Take a look พร้อมกับป้ายรหัส ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆ ตรงด้านหลังป้าย จะมีรหัสอยู่ ส่วนแป้นตรงนี้ เอาไว้สำหรับเปิดประตูตรงภูเขา ซึ่งถ้าถามว่ารหัสคืออะไร ถ้าคุณจำได้ แปดศูนย์ศูนย์แปด มันแปลคำได้ว่าอะไร
ใช่ ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ
ซึ่งให้เราเอาคำคำนั้นน่ะ <laughs> มาแปลเป็นตัวเลข ซึ่งให้นับจาก A เป็นหนึ่ง B เป็นสอง C เป็นสาม ซึ่งเราจะได้ จะสงสัยว่า เอ๊ะ นี่มัน cubie อันแรกที่พี่บอกให้เก็บดิ ใช่ อันนี้คือ cubie จริงๆ แบบ cubie หลักจริงๆ ส่วน cubie นั่นเหรอ นั่นแหละครับ cubie ตัวต่อไปจะอยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่งจะมีโน้ตที่เขียนว่า คุณสามารถเห็นเขาได้ในตอนกลางคืน ซึ่งเวลาสองทุ่มเป็นต้นไป cubie ตัวนี้จะโผล่มาในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่ The Lake <laughs> cubie สองตัวสุดท้ายนี้จะมาในเวลาตีสาม แต่ว่าจะมาได้ในทุกคืนไม่เหมือนกับ cubie ที่เป็นจาน ตัวแรกจะอยู่บน King of the Hill หรือตรง cubie ตรงนี้ ซึ่งจะโผล่มาตอนตีสามเช่นเดียวกับอีก เช่น เช่นเดียวกันกับ cubie อีกตัวหนึ่ง จะอยู่หลัง จะอยู่ข้างบนเขาตรงนี้ ตอนตีสาม ส่วนตอนตีสี่ cubie ทั้งสองตัวจะหายไป และนี่ก็คือวิธีการหา cubie ทั้งหมดใน Find the cubie ก็ถ้าที่ผมเห็นผมหายไปก็ใช่ผมพัฒนาแบบนี้แหละ และเป็นแบบที่ผมทำคนเดียวด้วย ก่อนที่จะปิดคลิป ทางกลุ่ม Discord ผมได้ ตอนนี้ผมได้ประกาศหาเอ่อคนมาช่วยทำแมปนะครับ ก็ตำแหน่งที่ต้องการก็จะมีประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าหากคุณสนใจ
ลิงก์ Discord อยู่ใน description นะครับ
ส่วนข้อส่วน message นี้จะอยู่ในช่องประกาศ ส่วนเอ่อคอมมิชชั่นที่คุณจะได้ขึ้นอยู่กับความขยันของคุณเอง เพราะฉะนั้น และทั้งหมดที่ผมจะฝากก็มีแค่นี้นะครับ
บาย